นะ
กินก่อนมาไหม
ไม่มาไม่มาเข้าที่อื่นไปแล้ว
เสือเขียดสูงเหมือนเดิม
Good luck, mates.
สวัสดีครับเพื่อนเบอร์สี่
ไม่
อ้าว งงดิ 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 คุณเต้มาแล้ว
โอเค
We will be taking off soon.
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ
Be prepared.
เล่นไปเกมที่สองเมื่อกี้นี่เล่นกับเกมแรกแม่งเล่นกับตี้แรกแม่งอันนี้กว่าอีก <laughs> เนาะ เขายังเขายังเปิดไมค์ก็ยังอะไรเนาะ
งงเลยผมลงในเมือง <laughs> ทุกคนถอยกันหมดแล้ว
ผมไม่ผมไม่รู้
ไม่ไม่ไม่เพื่อแจ็คอะแจ็คอยู่ในที่ชุบไง
อ๋อ
เบอร์สี่นู้นวิ่งไปก่อนเพื่อนเลยไม่
ถอยก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่นายเพื่อนไม่ใช่นาย
<laughs>
โอเค
คนละเจ้ากันครับ ครับคนละเจ้ากัน
โอเค
เพื่อนเปิดไมค์ได้นะเพื่อนเราไม่ด่าหรอกเพื่อน
ไม่
โอ้เล่นด้วยกันเปิดไมค์กันได้สื่อสารกันรู้เรื่องเพื่อน เหมือนไม่เห็นนะ โอ้ยไม่มีอันนี้ว่ะ เมื่อกี้เพื่อนล้างตาเลยนะเพื่อนล้างโดดออกมา อ๋อเพื่อนอ๋อเพื่อนคนนั้นมันออกมาออกมาด้วยเหรอ มีเกาะสามนะ
I got supplies.
คนหรือบอทอ่ะ
บอทบอทฮะ ไม่เจอ เอ็ม โฟร์ เลยวะเจอแล้ว
จะ เอ เค ไหม
ยังเลยยังเลย
เออมีตัวมันชอบหยุดวิ่ง มันแก้อาการที่ตัวละครชอบหยุดวิ่งนี่ไม่ได้เลยวะ หยุดวิ่งของมันเอง
โอเคอยู่นี่ไปหน่อยนะ
I got supplies.
กูไกลหน่อยไม่เป็นไร เอ็ม เจ็ด ไปก่อนก็ได้ตอนนี้
มีสองบาทไหมแจ็ค
ยังไม่รู้เลยว่าจะเหลือกี่บาทเนี่ยแป๊บนึง
โอ้เลสโซนตรงนู้นด้วย
เฮ้ยมีเกาะมีมีเกาะสามเกาะ สาม
I got supplies. I got supplies.
ว่าเพื่อนเจอ เอ เค แล้ว
โอเคเหลือบาทเดียวอ่ะ
โอ้บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินโอ้ดู
เดี๋ยว เอ เค ก่อนนี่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 มีตังอีกนี่มีตัง อีก
I got supplies.
โอเคไปดูที่ชุบหน่อยดีกว่าเดี๋ยวถ้าว่าศึกสงบไปพลังแล้วรถดูที่บ้านชุบดีกว่าไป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 
เอาเบอร์สี่ลงนู่นลงเฮเล่เพื่อน
แจ็คไปได้แล้วไหม
มาเนี่ยมาแล้วเนี่ยเอ้าเหี้ยไม่ขึ้น รับเบอร์สี่ป่ะ เบอร์สี่อยู่เฮเล่
ได้ได้
ร้านค้าเฮเล่
พาเราไปสักสองคัน
เล่นไหน
เล่นนู้นดีกว่าสามแยกบ้านน้ำสามแยกบ้านน้ำอ่ะ
ได้ได้ งงดิงงดิหน้ากากจิงโจ้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวขอดูด้านบนขอดูด้านบนก่อนนะ
เดี๋ยวผมซื้อ ปลายปืนนิดนึงนะ
มี airdrop ลงบ้านเขาไหนวะเนี่ย เอ้ยบ้านบ้านน้ำเปิดแล้วนะ
Marked a location. Marked a location.
นี่เลยนี่เลย
ไปที่บ้านน้ำดีกว่าไป เพื่อน
Watch out!
ไม่ข้างบนเนี่ยข้างบนข้างบนเนี่ยบนแผนเนี่ย
Watch out!
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปช่วย มาจากเพชรเหรอ
เอ่อไปเข้าบ้านน้ำยิงคอร์สก็ได้นะ ไม่รู้ว่ากี่ตัวหาดูก่อน
โน่นโน่นโน่นวิ่งอยู่กลางถนน
Watch out! Watch out!
วิ่งวิ่ง
ที่โกดังเล็กอ่ะที่บ้านเล็กอะครับบ้านเล็กสีน้ำเงินอ่ะ
Watch out! Watch out!
ไปบ้านเลยใช่ไหม
อืม
ไม่กระเป๋า กระเป๋าไม่ดอก
Marked a location. Marked a location.
วิ่งมานี่แล้ววิ่งมาฝั่งนี้แล้วชุดขาวชุดขาวนะชุดขาว
Marked a location.
ผมไปบ้านน้ำนะบ้านน้ำ
ยิงหน่อยยิงหน่อยตรงเนินน่ะยิงหน่อยชุดขาวชุดขาว
Help!
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มาอีกตัวหนึ่ง
Watch out!
ฝั่งนี้มาอีกตัวหนึ่ง
Watch out!
มา
อ่า
Help!
อืม
มาเห็นนี่เห็นนี่เห็นนี่
ไม่เป็นไร
มันดันไหม
เห็นนี่เห็นนี่เห็นนี่ นี่ตัวหนึ่ง
Watch out!
โอ้
อ้าวคิกาปูจะขาดไม่ชุบตัวไหนคิกาปูชิงชิงคุกเข่าก่อนเลย
เออ
มันหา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 
ไปชุบคนมันผมยิงนกตัวหนึ่ง
Don't give up.
ชื่ออะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
Your teammates can still recall you. I'm recalling a teammate.
มัง มังกี้เหรอ
A teammate. Thanks. Thanks.
เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้คิวเหรอวะ
ในนี้ไม่มีของเปิดทีนะ
ไม่ได้คิวเมื่อกี้
ในนี้ยังไม่มีของเปิดนะ
อย่าเต็มเลยของเขา
ฝรั่งถอยแล้วเปล่า ไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า
หาปืนเขียวก่อน หาปืนเขียวก่อน
ฝรั่งไป เดี๋ยวแวะบ้านซื้อของก่อน เอาคุณดูได้ผมไหม
เอาเอาถ้าเหลือเอา
มีอยู่สิบสองเดี๋ยวนับไปเลย คูณหกด้วย ที่ตู้เนี่ย
เดี๋ยววิ่งกลับเอาก็ได้เดี๋ยววิ่งกลับไปเอาเดี๋ยววิ่งกลับเอา
เร็วเอาเสร็จยังจะไปที่เมืองใหญ่แล้ว
นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่ไม่อยู่ข้างนอกนี่
เร็วเร็วเร็ว เออใครจะเอาก่อนเลย ไม่มีใครเอาใช่ไหม
เอาเอาเอา
โน
อะไร
โนโนเดี๋ยวจะรีบเอาแล้ววงจะมาแล้ว เร็ว ไปเร็ว ไหนเช็คได้ยัง วงมาแล้วหนู เข้าเมืองใหญ่เลย เข้าบ้านสีฟ้านะด้านขวา
ที่
ไม่รู้
มีรถมามีรถมาอ๋อเพื่อนรถเพื่อนนี่หว่า
ไม่รู้เพื่อน
มีคูณสาม
ได้เดี๋ยวเอาเลย บนหัวยิงกันอยู่
มันยิงกันแล้วมันยิงเรา
ที่เสาชุบอ่ะ มันยิงกันมันยิงกัน ไม่มีใครมาขึ้นหลังคาหน่อยเหรอ
I got supplies. I got supplies.
เออมีคนชิดผมมีคนชิดผม มีคนบ้านชิดบ้านชุบ บ้านชุบตัวหนึ่งลูกซองว่ะไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ว่ะลูกซอง ไอ้บ้านร้านค้าเนี่ย
บ้านชุบไหนอ่ะ
ร้านค้าร้านค้าลูกซองตัวหนึ่ง
อ๋อ
เอาร้านค้าก่อน
วิ่งไปโน้นวิ่งไปโน้นวิ่งไปโน้น
Watch out! Watch out!
ชุดดำนะชุดดำนะ ตัวเดียว
โอเคโอเค
อืม
ไม่ขึ้นไม่ได้เลยเพราะแม่งถือลูกซองอะประเด็น
เออ เอา
ที่เดียว
ถ้าไปก็ ถ้าไปก็รีบเอาเอาอะเอารีบไปเอาอะ ก่อนวงจะมาไป ไม่อ้อมขวาเลยแจ็คทำไมแจ็คเดินขวา
เนี่ยมันเดินเนี่ยมันอยู่ฝั่งเนี้ยมันวิ่งมาเนี่ย เป็นไงวะ
อยู่
ยี่ไปไหนแล้ววะ
เร็วจัด
เออเร็วจัดเลยอ่ะ
วงมาแล้ว
ดีถ้าไม่มีถือลูกซองอะเล่นนะที่ไม่ถือถือลูกซองออกมาเมื่อกี้นี้
นี่นี่นี่
Marked a location. Marked a location.
โอเคโอเคบ้านแดงนะ
โอเค บ้านแดงใช่ไหม
สวย
มาได้ตา
โอเค
อืม
ระวัง
Watch out! Watch out!
มันเดินแล้ว
Marked a location. Help!
เพื่อนหลังมา
ตรงไหนเบอร์สี่ หินนั้นเหรอ
Thank you. Help! Thank you. Help!
ต้องคานมาเพื่อน
Watch out! Watch out!
มองไม่เห็นใบไม้ว่ะ
เออมองไม่เห็นว่ะ เพื่อนต้องคานมา
มันเหลือแค่สองตัว ตัวขวา
ผมเลี้ยวขวาเอง
ทันปะวะเนี่ย
ผมดูขวาเอง ซ้ายอยู่ไหนเบื้องหลัง
ไม่รู้ น่าซ้ายกันอยู่
Watch out!
ไม่ไป
Watch out! Help!
โอ้โห
Awesome. Awesome.
ขาเข้าวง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 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตาย อ๋อนี่
Watch out!
ไม่มี
Watch out! Watch out! Watch out!
ที่มาจากนี่
Watch out!
นี่เนินนี่เพื่อนหลัง
Help!
อย่าไปนะอย่าไปนะเพื่อนหลังโอ้อย่าอย่า
อ้าว
เนี่ย
ไปอย่าไป
W ให้ W ให้ W ให้ชุบไปชุบไปมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไป
เจ็บไหม
ต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้
Marked a location.
โอเค
Marked a location.
เหี้ย
เหลือต้นไม้ต้นต้นไม้ต้นนี้ผม
โอ้
mark เลยแชมป์ สองจีสองใจเมื่อกี้ว่าจะชุบเพื่อนดีหรือเปล่า วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เปลี่ยนไม่หินเปลี่ยนไม่หินหน้าแล้วนะ
ไม่เจอนี้
หลังหินเนี่ยหลังหินเนี่ยหลังหินเนี่ย
Marked a location. Marked a location.
โอเค
มีเน็ตป่ะ
มี
มันเดินมันเดินมันเดิน
ปลาไฟด้วย
เรียนนิสเนปเนว่า
อืม
โอ้ยบ้าผิด โอ้ยเหี้ยระเบิดหลุดมือเหี้ย
เอ้าไอ้มังกี้นี่ตัวนี้นี่ที่โดนยิงแต่แรกอ่ะ
ระเบิดหลุดมือแม่ง